ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ สิมาเว้าเรื่อง อ่าพันธุ์หญ้านะครับว่า เราควรสิเลือกปลูกหญ้าอ่าพันธุ์หยังดีนะครับให้มันเหมาะกับ พื้นที่นะครับมื้อนี้ก็ สิเว้าถึงหญ้าที่มัน เหมาะสมกับพื้นที่นะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นพื้นที่ลุ่มกับพื้นที่ดอน แล้วก็อ่า การใช้ประโยชน์นี่ครับ ว่าควรสิปลูกหญ้าชนิดใดปลูกหญ้าพันธุ์ใดนะครับมื้อนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นแปลงแพงโกลาครับ ก็ตัดไปให้ควายแล้วล่ะครับมื้อนี้ตัดแล้วแล้ว ก็บ่อันนี้ปานใดเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเพก่อน พอดีได้เต็มรถ ก็เลยพอครับมื้ออื่นเดี๋ยวจั่งมาตัดใหม่ ครับพอตัดแล้วผมก็เอานี่นะครับเอาขี้ควายมาโรยนำ นี่ครับ เดี๋ยวก็ย้ายย้ายออก เพื่อฝนตกก็สิกลายเป็นปุ๋ยครับ สำหรับอ่า พอดีนะครับมื้อวานนะครับ มีอ่า คนอ่าโทรมาถามนะครับเพิ่นโทรมาถามเพิ่นเบิ่งในช่อง YouTube ผมนี่แหละนะครับว่าเพิ่นโทรมาปรึกษา ว่าสิปลูกหญ้าหยังดีนะครับให้งัว นะครับ สำหรับพื้นที่ของเพิ่นก็เป็นพื้นที่ดอนนะครับน้ำบ่ท่วม แล้วก็อ่าเพิ่นอยากแบบ ปลูกแบบ อ่าปล่อยแปลงนะครับผมก็เลยแนะนำ เป็นหญ้าพวกที่ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ดอนนะครับแล้วก็ นี่ครับ ทนต่อการเหยียบย่ำก็คือ แพงโกลานะครับแพงโกลาก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเพราะว่าข้อดีของแพงโกลาก็คือ สามารถปลูกได้ทั้งที่ดอนแล้วก็ที่น้ำขังนะครับ แล้วก็ทนต่อ การแทะเล็มนะครับ ได้ ดี นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ขยายได้เร็วนะครับสำหรับแพงโกลาแล้วก็งัวควายมักกิน มีกลิ่นหอมนะครับนะครับที่ผมปลูกอยู่นี่ก็คือครับเป็นแปลงแปลงแพงโกลานี่ก็อีกอีกแปลงหนึ่งนะครับ ของสำหรับของผมนี่สิมีปัญหาคือช่วงนี้น้ำบ่ท่วมนะครับน้ำบ่ขังแต่ถ้าฝนตกคักๆเร่งๆมากอะ น้ำบ่ขังคือกันครับคือปีกายนี่แทบสิบ่ได้ตัดเลยครับอยู่หม้องนี้ นี่ครับประมาณสามไร่ ที่ผมปลูกไว้นะครับ อ่าแล้วก็อีกหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับที่ดอนกับพวก อ่า ที่ผมแนะนำเพิ่นไปก็คือมูลโตสองนะครับมูลโตสองคุณสมบัติของเพิ่นก็คือสามารถที่จะทนแล้งได้ดีแรงนะครับ เป็นหญ้าที่ทนแล้งได้ดี แตกกอได้ดีครับ แตกกอดีกอใหญ่นะครับสำหรับ มูลโตสองแล้วก็ทนการเหยียบย่ำของ งัวของควายได้ดีนะครับ รากระบบรากเพิ่นสิแข็งแรงครับ พวกมูลโตสองนี่ ผมก็เลยแนะนำเพิ่นไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกหญ้าลูซี่นะครับ หญ้าลูซี่ก็เป็นที่นิยมของหลายๆคนนะครับ ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็หลายคนก็ปลูกคือกันนะครับ เอามาปลูกสามารถที่จะทนแล้งได้ดีคือกันครับ ทนแล้งได้ดีแล้วก็สามารถที่จะปล่อยแปลงแทะเล็มได้นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งแปลงหญ้าของผมนะครับ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่ผมบ่ได้แนะนำเพิ่นไปเมื่อวานก็คือหญ้า อ่า พวกอัตราต่ำนะครับ อัตราต่ำนี่ก็สามารถที่จะทนแล้งได้ดีคือกันครับ ทนแล้งได้ดี แล้วก็สามารถที่จะปลูกในที่น้ำขังได้นะครับ น้ำขัง สองสาม เดือนสามารถที่จะอยู่ได้บ่ตายครับ พวกอัตราต่ำก็ดีคือกันนะครับ แต่ผมมีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ผมอยู่นี่ผมปลูกแต่แพงโกลาหญ้านายนะครับ เออ อีกอันนึงก็คือหญ้านาย สามารถที่จะปลูกให้งัวควายแทะเล็มได้คือกันครับ มันคล้ายๆกับ อ่า หญ้าแพงโกลาครับ คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้จะเป็นขอบสระ ผมก็ปลูกมูลโตครับนี่ครับ เบิ่งสภาพดินครับ ดินแบบขาว ดินก้นสานะครับเนาะ นี่ ขาว พอฝนตกมานี่ครับ ก็เขียวดีคือเก่าครับ ระบบรากนี่ดีแฮงครับ มูลโตสอง เหมาะสำหรับ อ่า ปลูกแทะเล็มให้งัวควายแทะเล็มได้ดีเลยนะครับ การปลูกอะหว่านเมล็ดก็ได้ครับ หรือว่าเราสิแยกกอไป ไปปักดำเอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าสะดวกก็คือหว่านเมล็ดเอานะครับ หว่านเมล็ดแล้วก็ค่อยปล่อยแปลงนะครับ <coughs> นี่ครับ ถ้าสำหรับปล่อย ปล่อยแปลงนะครับ ปล่อยแทะเล็มนี้ ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือครับ ไอ้พวกหญ้า พวกถั่วนะครับ พืชตระกูลถั่วที่ ที่เขาเอามา ส่วนมากสิเอามาเฮ็ดเป็น มาใส่กับ อ่า เอิ้นอิหยังล่ะ เอามาให้งัวควายกินที่เหมาะ เหมาะสำหรับงัวควายกินก็คือพวก พวก อ่า ทาพะนะครับ ทาพะสไตโล แล้วก็พวกอิหยังล่ะ เขาเอิ้นอีกอันหนึ่งก็พวกทาพะ พวก อ่า อิหยังล่ะ จำชื่อบ่ได้ <laughs> นั่นแหละครับ เป็น เป็นตระกูลถั่วที่ อ๋อ ก็อีกอันหนึ่งคือฮามาตะนะครับ พวกสไตโล ทาพะสไตโล กับพวกฮามาตะนะครับ สิเป็นพืชตระกูลถั่วที่สามารถที่จะปลูกผสมผสานกับหญ้านะครับ หว่านผสมกันกับหญ้าได้ เพื่อจะเป็นการเพิ่มโปรตีนให้ ให้งัวให้ควายนะครับ เพราะว่าพวกพืชตระกูลถั่วนี่โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงครับ นี่ครับ อันนี้คือมูลโตสองแต่ผู้พวกพืชตระกูลถั่วที่พวกฮามาตาพวกทาพะสไตโลนี่ แต่กินหลายก็บ่ดีนะครับ เพราะว่า อาจจะเกิดแก๊สนะครับ อาจจะเกิดแก๊สอาจจะให้งัวท้องอืดนะครับ ก็ให้กินน้อยๆครับให้กินผสมกับหญ้านี่แหละนะครับ บางคนเพิ่นก็สิหว่านรวมกันกับหญ้าเลย แต่ถ้าโดนๆไปนะครับ ที่ผมเคยเห็นก็คือ พวก ตระกูลถั่วนี่สิหงำนะครับ ก็คือ หญ้านี่สิบ่ค่อยเกิดนะครับ ผมก็เลย ถ้าเป็นไปได้ก็ ปลูกแยกก็ได้ครับปลูกแยกแล้วก็ตัดเอามาให้กิน นะครับหรือว่าไผบ่สะดวกก็อ่ะลองหว่านรวมกันไปเลยก็ได้นะครับนี่ครับ อีกแปลงหนึ่ง เป็นหญ้าแพงโกลาให้กันครับแพงโกลากับหญ้านาย รวมๆกันอยู่นี่แหละครับ คิดว่าถ้า อ่า น้ำฝนบ่ดีแห้งคือปีกายนี่ก็คือสิได้ตัดเต็มที่แล้วครับ นี่ก็คิดว่าสิตัดบ่ทันแล้วครับนี่รอบหนึ่ง ตัด น่าจะ ครบรอบอยู่แล้วครับนี่ เกี่ยวไปให้กินน้ำในอ่า ในคันแท่ในหยัง นี่ครับในคูสระ ในขอบสระนี่ครับ ปีนี้ถือว่าผมก็ ขยายหญ้าไปหลายนะครับ แต่ปีที่แล้วนี่บ่ค่อยหลายปานใดก็ได้หญ้าจากที่ผมซื้อมาเอามาปลูกนี่แหละครับ เอามาปลูกแล้วก็ ขยายไปเรื่อยๆครับ แต่เสียอย่างเดียวคือพื้นที่ผมมันบ่เหมาะปานใดก็คือมันพอกระเทินถ้าถ้าภาคภาคอีสานก็สิเอิ้นพอกระเทินถ้าน้ำมาหลายก็ท่วม ตัดบ่ได้ครับนี่ นี่ผมก็ตัดออกไป แปลงนี้ก็หม้องนี้เป็น หม้องนี้หม้องนี้เป็นอ่าหญ้านายนะครับก็สิมีปนๆกับหญ้าแพงโกลาก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมปลูกอาศัยปลูกให้ควายกินนะครับให้งัวให้ควายกิน นี่ก็สิยาวแล้วครับพอตัดแล้วล่ะนี่ก็สิตัดออก เพราะว่าตัด ให้พวกอ่าต้นไม้ ซุมนี้ให้มันให้มันตายนะครับนี่ แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ นี่ครับพอตัดแล้วครับเดี๋ยวจั่งใดก็ค่อยสิค่อยๆตัดเพราะว่าแปลง แรกสองแปลงแรกที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้ก็ตัดสิบ่ทันแล้วครับ แต่อาจสิได้มาตัดอยู่หม้องนี้ก่อน อ่ะ แต่ประมาณนี้แหละครับสำหรับ การเลือกอ่าปลูกหญ้าก็ ให้เลือกปลูก หญ้าที่เรา อันแรกเลยครับเหมาะกับพื้นที่นะครับ อันแรกเลยเหมาะกับพื้นที่ให้ศึกษาเบิ่งว่าหญ้าชนิดใดที่มันสามารถเจริญเติบโตได้ดีกับพื้นที่ลุ่มหรือว่าที่ดอนนะครับให้เราเลือกปลูกตัวนั้น และอันที่สองการจัดการนะครับให้มันง่ายต่อการจัดการของเรา ถ้าเราสะดวก ตัด นะครับตัดเกี่ยวให้กินถ้าสามารถถ้าเป็นที่ดอนก็ปลูกหญ้าพวกที่มันเป็นแตกกอดีๆนะครับกอใหญ่ๆคือพวกกินนี่ นะครับหรือว่ามูลโตนะครับพวกอ่า หญ้าเนเปียอิหยังก็ว่าไปหญ้าหวายอิสราเอลพวกนั้นนะครับแต่มันก็สิ มีข้อดีข้อเสียแต่ละหญ้าแต่ละชนิดก็ สิบ่คือกันครับก็ลองศึกษาเบิ่งก็ให้มันง่ายต่อการจัดการของเรานะครับว่าลักษณะการเลี้ยงนะครับ ลักษณะการเลี้ยงของเรานี่เป็นแบบใดนะครับ บางคนก็ว่าอ่าปลูกอันนั้นอันนี้จัดการยากเฮ็ดยากจั่งซี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของแหละครับเจ้าของงัวเจ้าของควายนะครับเนาะ นี่ครับนี่หญ้านาครับงามแรงครับนี่ยาวขนาดเลย ถ้าให้น้องมาเอาไป ให้น้องมาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ครับเพิ่นก็บ่ทันมาตัดเอาอยู่ นี่ครับยาวแรงเลื้อยแบบ ยาวขนาดเลยหม้องนี้ อ่ะโอเคครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับพามาเบิ่งหญ้า ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย อ่าปีกายเตรียมพร้อมบ่ค่อยดีปานใดนะครับแต่ปีนี้ก็ถือว่า อาจสิบ่ได้อ่าหาหญ้ายากปานใดเนาะ ปลูกไว้หลายครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ